สวัสดีครับก็ วันนี้เนี่ยได้ฤกษ์ได้ยามมาเปิดบอร์ดนะครับ <laughs> ซื้อมาแต่ยังไม่ครบนะครับ มีแล้วคือ tuner นะครับมีตัว boost แล้วก็คอรัสมี power supply แล้ว ตอนนี้ที่มองหาก็คือเป็นเสียง drive นะครับเสียง overdrive distortion แล้วก็ reverb นะครับ reverb พวกนี้ก็อาจจะหาตัวอื่นใส่เพิ่มเติม นะครับก็คงจะไปอุดรนะครับใกล้บ้านผมนะครับ โอเคครับผมไปเลยครับ มาถึงแล้วครับซินฮงอุดร เดี๋ยวลงไปดูกันครับ
มาจากไรครับบาทนี่
แต่ปานกลางครับผมพอถึงครับรุนแรงอย่าง
แต่ไม่รุนแรง
<laughs> ใส่เพลงตลาดทั่วไป
น่าจะเป็นOS 2ครับเดี๋ยวครับ
มีหลายยี่ห้อนะครับให้เลือก หาเสียงแตกแล้วก็ reverb ครับ หรือไม่ก็ cab sim อาจจะเอาอีกสักอัน Iron Heart
ทิศเสียง
ตัวนี้น่าสนครับน่าโดน Iron Heart เพิ่งออกมาไม่นานครับตัวนี้
นี่ครับเก้าอี้นั่งได้เลยครับ
ครับผม
นะครับ
อ๋อ
แล้วก็มันมีเสียงแตกให้โต
ครับ
เนี่ยสมมติว่าเข้า ตัวนี้ มาสลับ ได้ มันมีเสียงแตกในตัวแล้ว
อ๋อครับครับ
มันคือมันแตกหน้าตู้เลยก็คือมันแตกหน้าตู้อ่ะ
อ๋อ
มีสัตว์ลม โอ้จะเป็นเอาเสียงดัง
อันนี้มันสมมติว่าถ้ามีสมมติ
คนเลยเฮ้ย
ครับ
ว่าพี่มี
ไหนตรงไหนอยากได้เสียง
cab sim อื่น
ครับ
บาง
พี่ก็เอามาต่อได้โดยการปิดมันเปิดปิด
อ๋อ
cab sim ได้ตัวนี้
อ๋อเหรอ
เป็น single coil
นี่ สวิตช์นี่ครับนี่ illumination นะครับ
ช่วงโซโล่อยากได้หนาๆก็
ลองเบิ้งอันนี้ผมปิดอยู่
เอาคอยลง
มันสิเบบี้
ก็กลายเป็น humbucking
อืมอืม
นะเอาเปิดว่า
เหมือนกับเราซื้อกีตาร์สองตัวบางคนก็ไม่ตัวเดียวก็จบ
เปิดได้
แต่ขอให้มีเครื่องเยอะ
แต่สมมติว่าพี่จะเอา aux in เปิดจากเสียงจากโทรศัพท์มือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็จะมี
ครับ
aux in ให้อีก
อืมเข้าสัญญาณเข้าก็ได้ครับ
เนี่ยครับ
ๆได้ครับมา
อืม
อันนี้
มันก็จะออกมาพร้อมกันครับไดเรกเลย
อันนี้ปริมาณมัน
อันนี้ความดัง อันนี้ปริมาณครับ feedback time ความเร็ว อันนี้เป็น ค่าโน้ต ต้องเปิดแห้ง
อันนี้ค่าอย่างไร
อันนี้คือหลายหน่อย
อ๋อ
ครับปริมาณ
มี ฮะ มีนั่งหาเพิ่น
ครับพอกลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็น reverb นะครับ reverb ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น DD3T นะครับ Digital Delay ของ Boss ปึ้งนะครับเนาะ อันนี้กีตาร์สัญญาณกีตาร์เข้า tuner นะครับ แล้วก็ ออก tuner มาเข้า Iron Heart ตัวนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ send มาเข้าคอรัสนะครับ ต่อ reverb แล้วก็ delay นะครับ แล้วก็ return กลับมาที่ Iron Heart ครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย จริงๆอ่ะต้องออกไป cab นะครับ ออกไปลำโพง แต่ว่าผมไม่มีลำโพงก็จะต่อ amp นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นหัว amp นะครับ ไปต่อพ่วงหัว amp อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นเสียงออกมาเนี่ยมันจะมีความ crunch นะครับ มีความเป็น overdrive นิดนึงนะครับ เอาแค่ว่าลองเสียงคร่าวๆเนาะ พอดีผมไม่มีสายสัญญาณ XLR นะครับ ที่จะต่อเป็น cab sim ออกมาเข้า cab มานะครับ ก็อันนี้ลองต่อคร่าวๆเฉยๆเนาะ เดี๋ยวลองปิด ทุกอันดูนะครับ tuner นะครับ tuner มาเข้าตรงนี้ ตัวนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ แค่ปล่อยสัญญาณผ่านเข้ามา คอรัสครับ เดี๋ยวนี้ reverb ครับ นะครับ แล้วก็มาเข้า delay นะครับเนาะ นะครับ อันนี้ให้ฟังสัญญาณ ออก cab นะครับ ออกจริงๆต้องออก cab นะครับ นี่ไปเข้า amp พ่วง amp นะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ได้ต่อไว้นะครับ <laughs> สายสัญญาณไม่พอครับตัวนี้เป็นตัว boost นะครับ โอเคนะครับก็ คงต้องหาสายสัญญาณมานะครับสายสัญญาณมาต่อเพื่อที่จะ เอาเข้า interface โดยตรงนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องหา cab มาอีกตัวหนึ่งนะครับ หาลำโพงมาอีกตัวนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ